โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อ ตอนนี้ก็มาพบพ้อกับน้องเหลอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ตอน 4 โมงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ป้าผู้ลมพัด บรรยากาศเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย เริ่มอากาศหนาว ตอนนี้ก็ทางแม่เพิ่นก็กำลังเฮ็ดกินอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย สิเข้าไปหาแม่เพิ่นเลย จักเพิ่นเฮ็ดกินหยัง แกงหน่อไม้บ่เนาะ ที่ว่าพากันไปหามื้อนี้แหละนะ เนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย พากันไปหามื้อนี้หั้นแหละว่ะ เว้าก็บ่อยากถืกปานใด เออ เตอ เฮ็ดหยังน้องดี สบายดีดูล่ะ
นางเฮ็ดเพิ่นละว่า
โดย ว่าโตกำลังล้างเห็ดอยู่ นึ่งข้าวพร้อมเนาะ โอ้ย สิแกงหน่อไม้ใส่เห็ดนะบ่แม่ ปลาต้มเรียบร้อยแล้ว น้องดีบ่อาบน้ำบ่ ค่ำมาหนาวได้ล่ะ ล้างแล้วแล้วเห็ดนะ ปาดอีหยังอยู่ตอนนี้นะ ตำข้าวเบื่อบ่บัดนี้
ได้ล้างอันปลาตีนมันเด้อ มื้ออื่นสิชวนได้แลไปหาขุดจิหล่อบ่
สิไปขุดอีกบ่
คนได้หลายๆ แล้วก็ขาย ใช่เลยล่ะ
หายังแม่
สะอยู่เทิงพุ้นน่ะ
สากมันสะ
ไปเอา
ภาษาผู้ไทยเอิ้นแนวนี้เนาะ
แม่สบู่นี่
เด้อ สบู่แหละ มึงอันนี้สบู่กูเบิด สบู่กูเบิดเลย
ใส่เลยล้างน้ำพองมันออกเด้อ มันสิเปื่อยถิ่ม
เฮ็ดมาละ
เจ้านี่ใส่สมักบวบนี่แม่
โอ้ย นี่แขนนั่นเด้
เออ
มันห้อยอยู่หันก้มเป็นต้นนั่นกระแลนอยู่หัน เอามาแล้วนะ อันเด้อยู่ลุ่มฮะ ดี
เพิ่นบ่เห็นสากวะ
เออ อยู่ชั้นลุ่มเด้อ
เด้อหาดี ในติบข้าวน้อยนั่น
เยี่ยมมึงในอัน เบิ่งนั่นแหละแม่นมากินไข่ไก่กูอีบ่ฮะเบิ่งเนาะฮะ
โอ้
ใช่นะ
มื้อวานนี่ก็กินบ่มื้อวานหรือมื้อซืนนี่แม่
มา
มากินไข่จ้ะนะ
ตาม
กินเบิดหกหน่วยพุ่นเนาะ
มานะ สองสามหน่วยนี่แล้ว
บ่
ยังหกหน่วย
แม่เสียวเขามาอยู่บ่
เออ
ไข่ก็เก้าหน่วย มื้อนี้ก็เก้า
ไปไป
เก้าหน่วย
มันก็ไข่หลายหน่วยอยู่เนาะซะ
แม่เอามาดู
มากินไปประมาณสามหน่วย
ตอนนั้น พ่อมึงย่างนั้น เราเลี้ยงบ่ได้แพ้ได้เจ็ดหน่วยพักแหละ
แม่เห็ดแบบได้บ้านนี่นะ
อืม
นี่อัน ที่มาฮอด10ปลายแล้วพี่จ๊ะ
เจ้าเลี้ยงแพ้ซะ
เนี่ย
เอออันนั้น
ตำข้าวเบื่อพ่อแม่พี่น้อง
มันใกล้ไปกินมันนะ
อันนี้เห็ดอะไรนี่นะ
นี่ก็แกงชิลไม้เหรอ
ใส่ข้าวเย็นพร้อม ไผจกข้าวเย็นน้องกระทิงวะนี่
อืม
เออ
ถ้าล่างถ้วยนะฮัมเด้อ
โดยแล้วว่าแม่เว้านำแม่นะไผสิว่าเออ โดยก็ได้เพิ่นว่า ดี มีน้ำ
โอ
อยาก้น้ำเด้
ย พอแล้วเนี่ยปัดเนี่ยตัดติดกระต้นก็ได้ดีๆเลย มาบวบนั่นนะ
อย่าบ้าอย่าบ้า
ล่างแล้วแม่ถ้วยนะนั่นเฮ็ดนะล่างแล้วแม่ ล้างขี้ดินนอนนะ
มีดถึงมือดีๆอย่าลิ้นแล้วได้มีดนะ
โอ้เอาไป
เพิ่นอยากเฮ็ด
มาสิตัง
เฮ็ดหยังน้องละน้อยล้างมือบ่
เอาปั๊ม
เฮ็ดหยังเลย ฮะ
ตั้งให้มันแหลกเด้อ
ล้างมือ เออโถ่
ชวน จะเฮ็ดได้เนาะชวน
โอ้ เริ่มมีขี้ออกขี้เหงื่อแล้วบัดนี้เก็บก่อน เออ สิล้างถ้วยบ่หามมันนะ อุอันนี้กันเนาะ อึบ
โอ้ย จักประแดกประดา ตามสภาพตามสภาพ
กวาดขี้เหงื่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง สอบมาใส่
ตำตำจ้า หน้าค่ะโอ้ย โอ้ยไม่ดีเรา ว่าเพิ่งให้พูดฟัง
อยากลมๆพ่อแม่พี่น้องเลย ฮอดยามหนาว เดี๋ยวไปใส่น้องลิน
อารมณ์ซื่อ
มาตีกระสอบเลยเนี่ยเดี๋ยวเอ้ยสิถอก สอบ ลงอันนี้เนี่ย เก็บใส่ด้วยน้องลิน ดึงออกเห็นยังไหม เก็บก่อนบล็อกสิดู อิหยังลินเนื้อหาหยัง
มีคนเห็น
เอาใส่เห็นยังอันนี้นะก้อนอันนี้นะ
น้องเห็นตัวสามมันจะบอกเก็บก่อนบอก
จะบอกให้เก็บอันก้อนอันนี้
แล้วแม่นับไปลองถุงมันดิ้นไปเหลือหน่อย
เก็บเรียบร้อยวันนี้เนาะสบายดีเด้อน้องลิน
มาที่
โดย นี่มากวาดวันนี้เนี่ยละ อยู่ในกล่องล่อนะก็กวาดโลดนะ กระเจเด็กหน่อยเอามาลิ่นจัก เป็นยังจ้ะ เด็กน้อยเอามาลิ่นเนาะของพี่น้อง ลมๆเลย แม่เพิ่นเกลือไก่บ่บัดนี้ ค่ำได้เกลือไก่แล้ว อย่าไล่ไก่เด้อสอบเด้อ เอาข้าวสารเกลือ เซะเซะ ท่านี้บ่แม่ไก่เจ้า
แม่ไม่ใช่กระเจนะ
มาก็มาหยอกกันอยู่นี่แหละเด้อ เซะเซะ เอาไหมเอาไหม
เออมันเรียกว่ามันจะจบกูเด้อ
ไปเบิ่งก่อน น้องๆ เพิ่นเฮ็ดหยังทางนี้ เฮ็ดหยังเด้เนาะ สบายดีเด้อล่ะ โดย พากันเฮ็ดหยังอันนี้นะ พากันล้างถ้วย ถามก็บ่ตอบ ล้างหลอนอยู่บ่เนาะ ล้างหลอนๆ เด้อ น้องละน้อย ผมก็บ่มัด อิหยังอันนี้คือมาติดอยู่ในนี่เลย เอาออกก็บ่ได้ซ้ำบัดนี้ เด็กน้อยบ่ได้เอามีดมาตัดนี่เด้อล่ะ อันนี้นะ แม่เพิ่นเอาสังกะสีมานั่นไว้ บ่อนดูดน้ำ ขุมมันนี่ก็ยังบ่ได้หาขี้ดินมาถมเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิ้นนี่ก็สิ้นปะแล้วแหละ มามุมมืดก็มืด โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง จากคลิปนี้ก็ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พากันนึ่งข้าวเฮ็ดกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย แล้วก็เก็บขี้เหงื่อพร้อม แล้วก็กวาดใน กวาดขี้เหงื่อนี่แหละเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยนอกจากคลิปนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ และก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อ โดยจากคลิปนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี